เอออย่างงี้ ประสบการณ์การทำงานร่วมกับ ก้องเกียรติ โขมศิริ เป็นยังไงครับ experience
ก่อนหน้านี้ผมเป็นแฟนคลับหนังของพี่โขมอยู่แล้วครับ ตอนที่รู้
เรื่องอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้าง
เอาละ <laughs> คุณพลาดรอบสองอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออยังรอดเลย
เร็วนะครับพี่เมื่อกี้
เสียวเลยเนี่ย
ตอนที่รู้ว่าต้องมาเล่นหนังพี่โขมมาผมดีใจละโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเล่นเกี่ยวกับ
ครับ
อะไร
ไปก่อนแล้วใจเราไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อนใช่แล้วพอมารู้ว่าเราต้องเล่น รับบทเนี่ยครับเป็นเกี่ยวกับแบบ ซอมบี้เกี่ยวอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่ามันฉีกออกจากที่ตัวเองเคยเล่นปกติแล้วปกติผมก็เป็นคนค่อนข้างชอบใช้พลังครับพี่
โอ้
เขาบอกเป็นบ้าพลัง
ครับ
บ้าพลังนะ
คือถ้าเกิดว่า
ชอบใช้พลัง
ชอบใช้พลังครับเป็นแบบชอบใช้แรง กายอย่างเงี้ยแล้วหนังเรื่องนี้ก็ค่อนข้างได้ใช้เยอะเลยครับ <laughs> ชอบครับสนุก
ขอตัวแทนอีกสักคนครับผม
ตีครับตี
มากสำหรับผมแบบได้มาร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงแบบแนวหน้าแบบอย่างพี่นนกุลพี่อัดแบบพี่ซิดนีย์ครับแล้วก็แบบพุ่มกับ พี่โขมนะครับแค่ได้ยินชื่อก็แบบสั่นไปทั้งตัวแล้วครับตอนนี้ก็สั่น
สั่นด้วยความตื่นเต้นหรือสั่นด้วยอะไรครับ
สั่นสู้ครับ ก็แบบ ถือว่าแบบโชคดีมากแบบก็พอแบบตอบรับมาว่าได้มาแสดงครับก็แบบ ไม่ได้เตรียมใจเลยครับก็ออกไปเลยแล้วแบบลุยเลยครับแบบ มันต้องแบบสุดยอดมากๆครับแบบได้ร่วมงานกับพี่โขมครับชื่อนี้แบบมันพูดไม่ออกแล้ว สั่นจริง
เออของจริง
แล้วแบบมันได้ใช้พลังได้ใช้ energy ได้แบบได้ใช้ทุกส่วนในร่างกายครับของเราอะไรเงี้ยแล้วยิ่งมาเจอแบบพี่ๆเพื่อนๆนะครับโอ้โหมัน ใช้จนหมดครับหมดแล้วหมดอีก
โอ้โห
หมายถึงค่าตัวฮะ
พี่โขมครับอยากให้ช่วยตอกย้ำหน่อยครับว่าทำไมผู้ชมถึงไม่ควรพลาดช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพครับ
คือเราว่ามันเป็นหนังที่ เป็นหนังซอมบี้ที่สนุกนะฮะคุณสิ่งที่คุณคาดหวังมันได้เจอในฐานะหนังซอมบี้อย่างที่พี่บอกว่าถ้าคุณอยากจะดูช่องเนี้ยมันตื่นเต้นไหมมันตื่นเต้นมันแอคชั่นไหมมันแอคชั่นโหดก็เป็นแพ็กเกจครับ
โหดไหมครับ เอ้ย
ขายรวมตลอดครับเพราะฉะนั้นมันจะไปเชื่อว่า คือตั้งแต่วันที่เราทำโปรเจกต์เนี้ยเราก็ตั้งใจกันจริงๆแหละว่าเฮ้ย เราจะทำให้โลกดู ผมใช้คำนี้เพราะว่ามันเป็นซอมบี้อะเนาะมันสื่อสารมันเป็นภาษาสากลน่ะเราก็เชื่อว่าการเดินทางไปอเมริกา มันจะสามารถสื่อสารกับเขาได้โดยไม่ต้องมาบอกว่าเฮ้ยซอมบี้ไทยเป็นยังไงซอมบี้อะไรเป็นยังไงมันคือซอมบี้
มันคือหนังซอมบี้
ที่เราจะถูกบรรจุเข้าไปในหอซอมบี้ สักเรื่องหนึ่งฝากด้วยจริงมันสนุกครับสนุกครับ
1 สิงหาคมในโรงภาพยนตร์ครับผม มาต่อกันที่นนกุลครับผมอยากให้ช่วยฝากภาพยนตร์ไว้หน่อยครับบิวพวกเขาไว้หน่อยครับ
ครับก็ จริงๆก็อย่างที่พี่โขมพูดไปเลยครับคือผมมองว่าพอมันเป็นหนังซอมบี้ที่เราไม่ได้ต้องมายึดติดว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นของไทยเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีความแบบว่าอ๋อคนไทยเท่านั้นที่จะ get อะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นหนังที่ถูกทำออกมาเพื่อให้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้นะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของไม่ว่าจะเป็นความมันของหนังซอมบี้ที่ทุกคนน่าจะได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ครอบครัวนะครับความสัมพันธ์ของเพื่อนนะครับแล้วก็ในบรรยากาศใหม่ๆก็คือบรรยากาศในสงครามโลกนะครับผมแล้วก็อย่างที่อาจพูดไปเลยมันจะมีเรื่องของมุมมองใหม่ๆด้วยก็คือมุมมองความนึกคิดของซอมบี้ครับก็ฝากด้วยครับ1 สิงหาคมนี้ครับ
มาต่อ
มวลนักแสดงคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ายังเป็นความประทับใจที่ ผมประทับใจมากๆกับ น้องๆทุกคนก็อยากให้ทุกคนนอกจากดูพวกเราแล้วก็จับตา นักแสดงเยาวท รุ่นใหม่ทุกคนนะครับนี่คือสุดยอดนักแสดงจริงๆที่สปิริตแบบ เกินร้อยมากๆก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเอาใจช่วยพวกเราทุกคนนะครับผม
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โหของจริงไม่เหลืออะไรให้หนูพูดเลยของจริงนะคะเนี่ย
ยังเหลือพี่อักอีกหนึ่งคนนะครับผมอันนี้ความท้าทายที่สุดนะครับผม
นึกว่าจบแค่นี้
สคริปต์เขาส่งมารอไว้เลยครับว่าต้องเป็นพี่ปิดท้ายครับ
อ๋อโอเคได้ครับ ครับ
จริงๆอย่างที่พี่โขมพูดไปอะค่ะมันไม่ใช่แค่ซอมบี้อย่างเดียวแต่ว่ามันมีหลายองค์ประกอบมันมีหลายมิติใน part ของความรักครอบครัว ความ horror ของมันมันรวมอยู่ในสมรภูมินี้สมรภูมิเดียวยังไงก็ฝากทุกคนไปดูกันเยอะๆนะคะ
ครับ
ลุยครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ1 สิงหาคม ชพ.1 สมรภูมิคืนชีพนะครับ คือนอกจากจะได้ดู ความมันความสนุกสนานความ horror สงครามการันตีโดย คุณก้องเกียรติโขมศิริแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นสิ่งที่พี่โขมพูดแหละครับที่ผม รู้สึกว่าอยากจะแชร์คือ แพ็กเกจที่มันซ่อนอยู่ของพี่โขมมันจะเป็น message ที่เขาต้องการ จะสื่อในหนัง ซึ่ง ความน่ารักความสนุกของหนังมันอยู่ตรงนี้ที่ว่า แต่ละคนมันจะ get message ที่ต่างกัน แต่เขาสอดแทรกและดำเนินเรื่องไปด้วยความรักอยู่แล้วเราอยากให้ความรักตรงนี้มันถูกแชร์ไปทุกๆคนในมุมมองที่แตกต่างกันผ่านความ horror ความสยดสยองของก้องเกียรติโขมศิริยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันว่าสงครามมันกัดกินมนุษย์แบบไหนกับช.พ.1